ฝากติดตามช่องคุยกับลุงช่างทั้งใน YouTube และใน Facebook อย่าลืมนะครับ สีภายในต้องทาทุกๆห้าปีหรือเปล่าคะช่างบอกว่าถ้ารอให้สีเสื่อมจนสีร่อนจะทำงานยากกว่าทุกๆห้าปีก็ไม่จำเป็นคุณดูสภาพก็ได้ คือไม่จำคือถ้ามันยังดีอยู่อ่ะมันไม่มีไม่มันก็ไม่ได้ ไม่ไม่จำเป็นต้องบอกอุ้ยครบห้าปีเป๊ะแล้วเราต้องทาสีใหม่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่จำเป็นไม่จำเป็นคือสีเนี่ยมันมี condition ของมัน คือ ต่อให้สีชนิดเดียวกันมันก็อยู่ที่ตอนช่วงทาเอ่อเตรียมพื้นผิวดีความชื้นต่ำมันก็ทนกว่า พูดง่ายๆถ้าถ้ามันไม่เสียคุณคุณก็ไม่มีความจำเป็นต้องทา เพราะไงบอกว่าเอ้ยถ้าบอกเลยห้าปี แล้วจะ ทาใหม่เนี่ยมันจะไม่ดียังไงตอนทาใหม่เนี่ยช่างก็ต้องทำความสะอาด ถ้าสีร่อนก็ต้องขูดต้องเช็ดอยู่ดี นะครับก็ไม่มีความถ้าถามลุงช่างเนี่ยไม่มีไม่มีข้อกำหนดว่าห้าปีปุ๊บต้องแทต้องทาปั๊บคือ มันไม่เสียก็คือไม่เสียนะครับไม่เสียก็คือไม่เสีย คานยาวสี่เมตรอ่ะมาละเมื่อกี้ไม่เต็มขนาดหน้าตัดยี่สิบคูณห้าสิบช่างอบตออกแบบให้ใส่เหล็ก ดี บี สิบสอง หกเส้นล่างหกเส้นล่างสองเส้นผมรู้ว่ามันเยอะไปอ๋อ เอ่ออันนี้ลุงช่างตอบไม่ได้มันมันขึ้นอยู่กับรับน้ำหนักเท่าไหร่นะครับรับน้ำหนักเท่าไหร่แล้วก็ มันจริงๆทุกอย่างมันคำนวณอ่ะมันคำนวณนะครับมันคำนวณ แล้วก็มันรับน้ำหนักเท่าไหร่ที่บอกรับน้ำหนักพื้นมาเท่าไหร่ผนังเท่าไหร่แล้วมันคำนวณได้หมดต้องถืออย่างนี้ก่อนนะครับถือว่าอย่างนี้ก่อน ถ้าเขาออกแบบมาก็ต้องยอมรับตัวนั้นไว้ก่อน ถ้าสงสัยทักเข้าไปแต่อย่าเปลี่ยนเองนะครับอย่าบอกเอ้ยเยอะไปผมเอาลดไปสองเส้นพออย่าอย่าทำแบบนั้นนะครับต่อให้ต่อให้เขาออกแบบมามากเกินไป ก็ต้องทำตามนั้น เพราะว่าต้องแยกแยะว่าความลุงช่างถึงบอกเรื่องความรับผิดชอบไว้บ่อยมากก็คือว่าเขามีหน้าที่ออกแบบเขารับผิดชอบ เมื่อไหร่ที่เราไปเปลี่ยนแบบเขาไปชักเหล็กออกเขาพ้นความรับผิดชอบเกิดอะไรขึ้นคุณต้องรับผิดชอบคนเดียวนั้นไม่แนะนำนะครับถ้าคิดว่าเยอะทักเขาไปบอกพี่เยอะไปเปล่าลองดูให้หน่อยแค่นี้แหละที่ทำได้นะครับ ลุงช่างครับพอดีช่างฝังบล็อกไฟผิดระยะต้องเลื่อนแต่ว่าช่างฉาบผนังเสร็จแล้วเราคงต้อง ต้องเก็บงานดีครับให้ผนังเล็บอ๋อ ต้องกรีดอยู่แล้ว <laughs> ไม่มีทางเลือกก็มีอะไรครับก็ก็ต้องกรีดนะครับมันจำเป็นก็กรีดฝังใหม่นะครับแล้วก็ตอนฉาบใหม่เนี่ยก็ต้องดีๆหน่อย นะครับอุดให้เต็มแล้วก็เอาตัว ไวเมกก็ได้หรือไอ้ไฟเบอร์ไอ้แผ่นพลาสติกอะตะแกรงที่ไฟเบอร์มาปะ หน่อยแล้วก็ฉาบให้ดีนะครับก็มีอะไรมันก็เหมือนจำเป็นต้องทำก็ต้องทำนะครับ แต่ว่าสวยแบบเท่าเดิมไหมมันก็อาจจะไม่สวยเท่าเดิมคือมันฉาบคนละทีไง คือเดิมคุณฉาบมาแล้วมันก็แบบ ทำงาน ครั้งเดียวมันก็จะกลืนๆไปอยู่ๆคุณมากรีดร่องแล้วบอกจะฉาบใหม่แล้วบอกว่าให้เนื้อตรงเนี้ยเหมือนกับเนื้อตรงอื่นไหมอาจจะไม่เหมือนเป๊ะเนี่ยทีเนี้ยอยู่ขึ้นอยู่กับช่างแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดมันเกิดแล้วในแผงเนี้ยถ้าเกิดมันเกิดในแผงเนี้ยเราแบบโอ้โหเขาก็ฉาบใหม่ดีนะครับแต่ว่าไอ้ฉาบเก่ามันขึ้นเม็ดแบบนี้ฉาบใหม่มันเนียนเกินไปมันยังไงมันก็ไม่สวยแก้ไงเลยครับอ่ะถ้าถามแบบนี้แก้ไงอาจจะต้องยอม skim ทั้งแผงนะไม่ใช่ skim เฉพาะตรงตรงที่ฉาบใหม่นะ คือบล็อกเนี้ยในกรอบเสาเนี่ยกรอบเสาเนี่ยเสาคุณห่างสี่เมตรเนี่ยคุณอาจจะต้อง ยอม skim ทั้งแผงเพื่อให้ skim มันไปปิดทั้งหมด นะครับให้ออกมาเท่ากัน นะวิธีแก้ก็ต้องทำแบบนั้น skim เป็นแผลๆไม่ไม่สวยหรอกยังไงคุณก็ต้อง skim เป็นแผลนะครับ ลุงช่างคะบ้านอายุสิบปีค่ะบริเวณซักล้างทรุดประมาณสิบห้าเซนผู้เราแนะนำให้ปรับด้วยโฟม อี พี เอส เอ่อ เอางี้ ก็ได้นะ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 เขาฉีดโฟมเข้าไปให้มันขยายตัวคือโฟมอ่ะคุณก็รู้เวลาฉีดเข้าไป พี ยู โฟมมันจะขยายตัวเขาก็แค่ฉีดเข้าไปอย่างนี้แหละแล้วให้มันดันขึ้นนะครับให้มันดันขึ้นฉีดไปให้มันดันขึ้น แต่ลุงช่างเคยบอกว่าโอเคมันก็มีความแข็งระดับหนึ่งแต่มันก็มีความยืดหยุ่นระดับหนึ่งเหมือนกับคุณแค่เอาฟองน้ำไปยัดยัดยัดแต่เป็นฟองน้ำที่แข็งไงแข็งยัดยัดยัดให้หนุนขึ้น เอ่อระหว่างทำตัวนี้ กับเทเทเททับใหม่นะลุงช่างว่าเทเป็นลุงช่างลุงช่างเทใหม่ คุณเราไปเช็คราคาแล้วกันเป็นลุงช่างเทใหม่ เป็นพื้นซักล้างอยู่แล้วนี่เททับเลยก็ได้ ไม่ไงแน่นกว่าอยู่แล้วระหว่างเอา อี พี เอส ไปเพื่อดันของเก่าขึ้นแล้วขึ้นเนี่ยบางทีมันอาจจะมีการแตกหรือไม่เสมอกัน เพราะคุณควบคุมอะไรยากมากนะใต้พื้นนั่นนะครับก็ ก็ มันก็ได้ไม่เหมือนเดิมอะนะครับกับทรุดใช่ไหมไม่มีปัญหา นะฉันอัดทับลงมาอีกปรับระดับเททับขึ้นมาเลยนะเอาทรายลงก่อนแล้วเททับใหม่เลยเนี่ยลุงช่างว่าไอ้นี่อาจจะไม่ได้แพงกว่าด้วยนะแล้วก็ได้ได้ของดีกว่าแน่นอนเพราะว่า มันอัดลงไปเรื่อยๆมันอัดยุบไปแล้วนี่ยุบไปเยอะแล้วก็เติมขึ้นมาเอาทรายถมเติมขึ้นมาเทปูนใหม่อันนี้แข็งแรงกว่าเทียบกับ อี พี เอส แข็งแรงกว่าอยู่แล้วนะครับ